Headline 135 กระชับเข้าประเด็นเน้นประโยชน์สังคมเพื่ออนาคตร่วมกัน
ทุกเรื่องราววิเคราะห์จากข้อมูลจริงด้วยมุมมองเป็นกลางไม่ยึดติดฝ่ายใดเน้นหลักเหตุผลเพื่อนำประเทศก้าวไปข้างหน้า
Headline 135 ชวนฟังเพื่อเข้าใจสังคมไทย และพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนประเทศไปสู่จุดหมายที่ดีขึ้นกว่าเดิมกับเราสองสาว JT และ JB ค่ะ
ค่ะสวัสดีแฟนๆรายการพอดแคสต์ Headline 135 ทุกคนนะคะชวนมารับฟังวิเคราะห์ข่าวประเด็นการเมืองในวันนี้ก็จะเป็นผลการประชุม General Border Committee หรือ GBC ระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชาที่จัดขึ้นที่ประเทศมาเลเซียค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานวันที่7 สิงหาคม 2568 ค่ะก็มีทางสหรัฐแล้วก็ทางจีนนะคะมาเฝ้าสังเกตการตามที่ได้เล่าให้ผู้ชมฟังไปเมื่อวันถึง2วันที่แล้วนะคะผลของการประชุมก็เห็นพ้องกันทั้ง2ประเทศใน 13 ข้อตกลงค่ะเพื่อรักษาสันติภาพชายแดนให้เกิดขึ้นนะคะแต่ก็มีหลายประเด็นที่ไทยและกัมพูชาไม่ได้ตกลงระหว่างกันค่ะนอกจากนี้ยังพบสัญญาณด้วยว่ากัมพูชาเนี่ยมีการซุ่มเตรียมบางอย่างนะคะซึ่งอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดการปะทะตามแนวชายแดนรอบใหม่ติดตามรายละเอียดและมุมมองที่มีต่อประเด็นนี้กับคุณเจทีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะสำหรับการประชุมครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป ซึ่งใช้เวลา 4 วันนะคะ ได้
ค่ะ
เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องของผลประชุมที่ทุกคนรอคอย โดย 3 วันแรกนะคะ ก็เป็นฝ่ายเลขานุการของแต่ละประเทศที่มาเตรียมข้อมูลเพื่อหารือกัน โดยครั้งนี้ค่ะ ก็มีข้อสังเกตว่ากัมพูชาเองดูเหมือนไม่ค่อยมีความพร้อมมากนัก
ค่ะ
เพราะว่าข้อเสนอส่วนใหญ่อะค่ะไปจากประเทศไทย แล้วทางฝ่ายเลขานุการของกัมพูชาค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ได้ส่งเรื่องให้ผู้ใหญ่ที่พนมเปญพิจารณา
ค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนเป็นฝ่ายตั้งรับมากกว่า
ค่ะ
ค่ะ ทั้งนี้นะคะ สาระสำคัญของการประชุมอะค่ะ ก็คือการต่อยอดจากการประชุม RBC ระหว่างแม่ทัพที่เราได้คุยกันในเรื่องของเนื้อหาการหยุดยิงอะนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ใช้เนื้อหาคล้ายๆเดิมอะค่ะ แต่ก็เพิ่มเติมในเรื่องของ การให้ปฏิบัติตามอนุสนธิสัญญาเจนีวาในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยการปล่อยเชลย
ค่ะ อื ม
การส่งคืนศพอย่างสมเกียรติ แต่ว่าเน้นมากๆก็คือการยุติการใช้อาวุธทุกประเภทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การห้ามโจมตีพลเรือนและเป้าหมายทางทหาร แล้วก็การให้คงกำลังไว้ตั้งแต่วันที่
ค่ะ
28 ห้ามเคลื่อนย้ายกำลัง
ค่ะ
ซึ่งก็คือ พอยต์สำคัญก็คืออย่างประเทศไทยเองเราอยู่ในเส้นสีน้ำเงินที่เป็นพื้นที่ตามแผนที่ 1:50,000 ของเราอะนะคะตรงนี้เราก็จะไม่มีการเคลื่อนย้ายเด็ดขาดนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่อีกสำคัญอีกข้อหนึ่งที่เราประสบปัญหาแล้วก็ต่อสู้กันนะคะ นั่นก็คือสงครามการเผยแพร่ข่าวเท็จ ที่ทางกัมพูชาก็จะสนุกสนานกันในเชิงของกัมพูชาไทยอะไรต่างๆตรงนี้มันก็มีการให้ยุติเรื่องนี้แต่ว่าเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ง่ายเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันก็เป็นสงครามข้อมูลข่าวสารนะคะ
ค่ะ ค่ะ อื ม
แล้วก็ ระบุว่าให้มีการใช้กลไกทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชาหารือเมื่อมีเหตุปะทะก็คือให้เป็นระดับปฏิบัติการ
ค่ะ ค่ะ อื ม
ในพื้นที่คุยกันเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ รวมถึงก็ให้มีคณะสังเกตการณ์จากอาเซียนก็คือนำโดยมาเลเซียนะคะตรวจสอบการหยุดยิงผ่านกลไก
ค่ะ
RBC หรือว่าแบบผ่านในภูมิภาค
อ๋อ
ค่ะเป็นในพื้นที่เหมือนกัน
ก็ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวมีการประชุม GBC
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งในเดือนหน้าว่าติดตามว่า ข้อตกลงนี้แบบสำลิดผลไหมแล้วก็มีใครละเมิดหรือเปล่า
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ก็เดี๋ยวให้เวลาแล้วกันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าในเชิงของ
ค่ะ
ข้อตกลงก็คือข้อตกลงตัวหนังสือก็คือตัวหนังสือแต่จะแบบวัดกันจะเป็นจริงไหมอะไรยังไงคือการปฏิบัติหน้างานซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันนะคะว่า
อือฮึ อืม ค่ะ
ในหลายวันที่ผ่านมาก็มีความพยายามจากกัมพูชาที่จะพยายามผลัก เขาเรียกเสริมกำลังแล้วก็พยายามจะเข้าพื้นที่เช่นมาตัดลวด
อืม ค่ะ
หนามที่ช่องอานม้า
ค่ะ อืมมีข่าวเป็นระยะว่าเหมือนจะได้พื้นที่คืนไป
ใช่ก็คือเหมือนแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนผลักกันไปผลักกันมานะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่ฝั่งทหารก็กองทัพก็ประเมินไว้แล้วอะค่ะว่าเขาก็ไม่ยอมง่ายๆเพราะว่าอย่าง
ค่ะ
เรื่องเนี้ยถ้าเราดูภาพรวมอะค่ะเหตุที่ไม่ยอมง่ายๆก็คือมันเกินกว่ามันไม่ใช่เรื่องแรงจูงใจว่าอยากจะได้พื้นที่ประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นแต่มันเป็นแรงจูงใจเชิงการเมืองทางการเมืองของตระกูลฮุนเซน
ค่ะ ค่ะ
ที่แบบมันเป็นปลายอายุของฮุนเซนที่เขาจะต้องต่ออำนาจแล้วก็รักษาอำนาจของระบอบฮุนเซนเนี่ยเพื่อให้ลูกชายเขาหรือคุณฮุนมาเนตนะคะ
อืมเพื่อการส่งต่อ
ใช่ซึ่งก็ต้องสร้างบารมีการที่เราจะเกิดผู้นำที่เข้มแข็งได้มันก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าแบบในยามที่แบบว่าเป็นยามสงครามมันก็จะแบบคาดหวังว่าจะเกิดผู้นำที่เข้มแข็งแต่ที่เกิดขึ้นแบบคุณฮุนมาเนตก็ยังไม่ได้สามารถโชว์ได้ถึงขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าโดยระบบเผด็จการทหารที่กัมพูชาเป็นอยู่อะค่ะ
อือฮึ
เรื่องนี้จะยังไม่จบง่ายๆแต่อย่างไรก็ตามก็มีข้อน่าสังเกตนิดนึงที่น่าสนใจนะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
คุณล่าสุดคุณฮุนมาเนตอะค่ะเขาก็เสนอให้คุณโดนัลด์ทรัมป์เป็น
ค่ะ
เสนอแบบได้รับรางวัล โนเบลสันติภาพอะค่ะใช่ซึ่งก็เดี๋ยวดูกันว่าแบบถ้าตรงนี้มันเหมือนถูกตีกรอบว่าแบบห้ามละเมิดยิงนะแบบว่าต้องอย่ารบกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูว่ามันมีผลกันไหมแบบเราเชื่อมกันหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูว่ากัมพูชาจะเป็นไง
ค่ะ อื ม ค่ะ อันนี้ก็คือคุณฮุนมาเน็ตเขาเสนอให้ทรัมป์ได้รับรางวัลตรงนี้
ใช่ค่ะเพื่อ ใช่ค่ะเพราะแบบเหมือนเพื่อเอาใจอะนะคะเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าการเข้ามาของคุณทรัมป์ช่วงที่จะประกาศหยุดยิงอะค่ะเป็นเหมือนการหาทางลงให้กับกัมพูชาเพราะว่าตอนนั้นคือยังไงก็สู้ไม่ได้ค่ะด้วยเชิงแสนยานุภาพของกองทัพ เราเขาสู้เราไม่ได้เลย
อย่างนี้ในเชิงลึกเองเนี่ยทางกัมพูชาเองก็มีความสนิทสนมกับสหรัฐไม่แพ้เรา
ค่ะ คือตรงนี้ถ้าในเชิงของการเมือง
หรือว่าจริงๆเราจะวัดกันยังไงได้อะค่ะ
ในเชิงของการเมืองระหว่างประเทศนะ moment พวกนี้ค่ะก็คือใช้ lobbyist ค่ะ
อื
ถ้าก็ถึง
ม
lobbyist ถ้าแบบจ่ายได้อะไรได้ก็ ของสหรัฐอเมริกาเป็นระบบ lobbyist
อย่างนี้ก็แสดงว่าทางกัมพูชาเองก็อาจจะให้ผลประโยชน์บางอย่างที่สหรัฐ
ใช
say yes แล้วก็ถึงขั้นแบบยอมหนุนหลังไกลๆอย่างที่เราเห็นได้
่ใช่ค่ะก็รวม ใช่ค่ะนั้นน่าจะรวมถึงการเซ็นสัญญา
อย่างชัดเจน
อินโดแปซิฟิก ที่มีวัตถุประสงค์ในการล้อมกรอบประเทศใช่ล้อมกรอบประเทศจีน
ซ้อมรบ จีน
ใช่ค่ะปิดล้อมจีนอะนะคะแล้วก็จะแบบในตรงรายละเอียดก็จะมีการซ้อมรบระหว่าง
อืมฮึ ค่ะ
สหรัฐกัมพูชาร่วมกัน
อันนี้ยังไม่รวมถึงกรณีก๊าซธรรมชาติที่อยู่ตรงจังหวัด
ใช่อาจจะเป็นผลพลอยได้ในระยะยาว
ตราดด้วย
ก็คือเหมือนมันต้องเป็นทีละ step step แต่ว่าอย่างน้อยก็เห็นภาพชัดว่าสหรัฐเองก็พยายามเข้ามามีอิทธิพลในพื้นที่ทั้งที่กัมพูชาเองเคยเป็นพื้นที่อิทธิพลของจีนมาก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ก็อาจจะต้องดูภาพถัดไปว่าจีนกับสหรัฐเนี่ยจะ งัดข้อกันยังไงในประเด็นนี้นะคะ
ใช่ค่ะแต่เบื้องต้นที่สุดก็คือดูว่า จะมีการละเมิดสัญญาหยุดยิงอันนี้ไหมเอาอย่างนี้เอาหน้างานใช
หรือไม่เพราะว่าอ่ย่างที่คุณเจทีบอกก็คือมีสัญญาณหลายๆอย่างเลยทีเดียวในการเตรียมพร้อมในการย้าย
ค่ะค่ะ
กองกำลังอาวุธหนักในการเตรียมกำลังพลขุดคูเลตเองก็แล้วแต่
หรือว่าแบบการใช้โดรนในการสอดส่องอะไรต่างๆเพราะว่าทราบว่าเหมือนหลาย ฐานทัพ
ค่ะ
ในของทางภาคตะวันออกค่ะ
ค่ะ
มีโดรนบินจริงๆเพราะว่าวันก่อนเพื่อนไปในอำเภอก็เนี่ยเฝ้าโดรนอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือ
อืม ค่ะ อืม
ทำไมอะทำไมมีเหรอแบบอ๋อแบบอยู่ใกล้เกาะ เขาเรียกว่าแบบเหมือน
แต่พิสูจน์แล้วใช่ไหมคะว่าจะไม่ใช่ของไทย
สถานทัพ ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าของไทยก็คือถูกห้ามอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนก็เฝ้าระวังกันประเด็นก็คือทางชายแดนเองก็เฝ้าระวังในเรื่องนี้อยู่อะค่ะเพราะฉะนั้นก็
อ่า ค่ะ อืมค่ะ
ยังไม่สงบมากนักอย่างไรก็ตามในเรื่องของประชาชนที่จะกลับบ้านตอนนี้ทางแต่ละจังหวัดค่ะกำลังประเมินกันอยู่อะค่ะผู้ว่าประเมิน
ค่ะ ว่าจะให้กับอืมฮึ
ค่ะใช่
ค่ะในแง่นี้เนี่ยก็เห็นว่านอกจากข้อตกลงทั้ง13ข้อแล้วเนี่ยก็ยังมีบางส่วนที่เราไม่ได้ทำการตกลงระหว่างกันอย่างเช่นตอนนี้คุณเจทีก็บอกมาแล้วว่ามีสัญญาณบางอย่างจากทางกัมพูชา
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ทางเราเองเนี่ยก็ไม่ตกลงในเรื่องการห้ามใช้ F-16 แสดงว่าไทยเองก็ยังต้องการ เขาเรียกว่าตรึงกำลังทางทหารของตัว่เองกับอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้เช่นกัน
ใช ใช่ค่ะก็คือในเรื่องเนี้ยค่ะเราก็ได้เสนอไปบอกว่าให้กัมพูชามาเก็บกู้ทุ่นระเบิด
อืม
แล้วก็มารับศพทหารของตัวเองกลับประเทศด้วยเขาก็ไม่ตอบรับเหมือนกันก็คือตรงนี้มันก็
เขาก็ไม่ได้ทำ
หนึ่งแน่นอนว่าแบบใครจะยอมรับว่าแบบเป็นทุ่นระเบิดของตัวเองสองสำหรับกัมพูชาการเก็บศพทหารไปแบบมันเสียขวัญและกำลังใจของกองทัพเขาซึ่งเป็นเรื่องที่มันแย่มากเลยนะคะถ้าพูดถึงข้อเท็จจริงถ้าแบบ
ในหลักมนุษยธรรม
ใช่ว่าหรือว่าสมมติถ้าเราทหารไทยต้องเจออะไรอย่างเงี้ยมันแย่มากๆมันผิดกันมากเลยมันก็สะท้อนความเป็นเผด็จการแล้วก็ความป่าเถื่อน ของกัมพูชาไร้มนุษยธรรมของผู้นำมากๆ
อือฮึ อันนี้เราก็มองเห็นกันว่า มันไม่ใช่เป็นวิธีการรักประชาชนที่ถูกต้องเลยอะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะซึ่งตรงเนี้ยแบบเหมือน2-3 วันที่ผ่านมาเจทีก็ได้คุยกับเพื่อนๆในพื้นที่ก็คือเขาบอกมัน
ค่ะ
ค่อนข้างโหดร้ายจริงๆในเรื่องการควบคุมสื่อของประเทศกัมพูชาค่ะแม้กระทั่งเรื่อง
ค่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะคุณเจที
ก็ ก็ห้ามโพสต์ค่ะแบบมีงานศพก็ห้ามโพสต์แบบมันดูว่าเหลือเชื่อมากว่าจะห้ามได้ยังไงแต่คือเขามาจับจริงๆค่ะมาจับกุมคือแบบบางคนอาจจะถูกฆ่า อะไรคือคนโหดร้ายคุมสื่อเบ็ดเสร็จเป็น ไม่เหมือนเราไม่เหมือนประเทศไทยที่แบบเปิดกว้างในการวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำทางการเมืองหรือว่านักการเมืองต่างๆเราเสใช่
ทางการทหารเองก็แล้วแต่
เราเสรีกว่าเยอะเพราะฉะนั้นก็ เขาก็ยังเขาเรียกอะไรผู้นำ เขาก็ยังกุมอำนาจเด็ดขาดอือฮึค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็สำหรับคนไทยก็เป็นภาพสะท้อนเนอะในเรื่อง
ค่ะค่ะ
ข่าวลวง
ค่ะ
ข่าวหลอกข่าวลวง propaganda ต่างๆเนี่ยสำหรับคนไทยนะคะที่ต้องการสื่อสารความถูกต้องของเหตุการณ์ไทย
ค่ะ ค่ะ
ปะทะกับกัมพูชาในบริเวณชายแดนที่ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีข้อตกลงในการยุติหยุดยิงแล้วนะคะแต่เพื่อที่จะเผยแพร่ข้อเท็จจริงให้นานาชาติได้รับรู้เนี่ย
ค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยแชร์จากข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเพื่อกู้คืนความเชื่อมั่นของประเทศไทยนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ทาง Headline 135 เนี่ยค่ะก็ขอให้แฟนคลับแล้วก็ผู้ฟังทุกคนแชร์ข่าวจากคอนเทนต์จากสำนักข่าวนะคะหรือเพจต่างๆเนี่ยที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือต้องได้รับการยืนยันว่าอันนี้คือข่าวจริงอะค่ะเพื่อการแชร์ คืองดการแชร์ต่อเพื่อเอาสนุกหรือว่าความสะใจหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ คือการแชร์เหล่านั้นมันไม่ได้ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเราดีขึ้นเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะก็รวมถึงในแง่หนึ่งก็อาจจะเป็นเพจของกองทัพได้นะคะเพราะว่ากองทัพเองก็มีทำเป็นหลายเพจทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษอะค่ะ
ค่ะ อ่า
ก็ใช้จากเพจต้นทางตรงนั้นดีกว่าเพราะว่าเขารับผิดชอบหน้างานค่ะจะเห็นข้อเท็จจริงมากกว่าค่ะเราต้องช่วยกันแบบว่าสื่อสารให้ประเทศเรามีเอกภาพนะคะแบบเหมือน
ค่ะ ค่ะ
มันจะได้แบบว่าดูว่าเรา
เป็นเอกภาพด้วยแล้วก็เป็นข้อเท็จจ่ริงที่ถูกต้องด้วยเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันอยู่เป็น
ใช ค่ะค่ะมันเป็น
propaganda เหมือนดังกัมพูชาถ้า
ค่ะค่ะ
สุดท้ายมันพิสูจน์แล้วมันไม่จริงมันก็เสีย
มันก็ไม่ดีกับภาพลักษณ์เราอะนะคะค่ะก็
ค่ะ
เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะ เขาเรียกสนับสนุนกองทัพอยู่แล้วก็ลองเข้าไปดูในข้อมูลของกองทัพก็ได้ค่ะค่ะอือฮึ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณข่าวต้นทางจากกรุงเทพธุรกิจด้วยค่ะ
ค่ะและนี่คือ Headline 135 รู้ให้ลึกมองให้ขาดวิเคราะห์ให้ไวเพื่อประโยชน์ประเทศไทยประจำวันนี้ค่ะ
ขอบคุณที่อยู่กับเรานะคะฝากกดติดตามกดแชร์แล้วก็ส่งต่อพอดแคสต์นี้ให้กับผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณด้วยค่ะ
Headline 135 ประเด็นสำคัญเราคัดให้คุณสรุปชัดเข้าใจภาพใหญ่แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ